สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี เห็นไหม ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้นะครับ จะออกทุกๆวันนะครับ เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ สองยามครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่หรือว่าท่านที่เข้ามาเก่า ที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ ไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ออกออกสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ สองยามครึ่งนะ ของเวลาประเทศไทยนะครับ ประมาณนี้นะครับอืมครับ ขออภัยครับ เราก็มาชมกันเลยนะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะครับ ใส่โปรแกรมกันอ้อ ใส่โปรแกรมแป๊บหนึ่ง ลืม ความพร้อมมีครบ อืม ครับ ตามนี้เลยครับ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ อืม อ่า พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว โอ้ พร้อมแล้วว่างั้น อันนี้ยังไม่เปิดเลย อ่ะ เปิดก่อนนะครับ ขออภัยนะครับ ความจริงก็ว่าจะพร้อมตั้งแต่แรกๆนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวนะ อ๋อ จะขึ้นมาอีกทำไมแล้ว อ่า การทำงานทุกอย่างมันมีอุปสรรคเนาะ มีอุปสรรค ความพร้อมความอะไรก็ไม่มี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดาวโจนส์ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี จุดนะครับ เด่นนะครับ เด่นดอกประดู่นะเด่น เด่นสามกับสี่นะครับสามกับสี่ ลอง ลอง ลองอะไร ลองสองนะครับ มีอะไรบ้างคะเนี่ย สามศูนย์นะครับสามหนึ่ง สามแปดสามเก้านะครับ ถัดมาก็ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่แปดสี่เก้านะครับ ส่วนตัวรองนะครับรอง สองนะครับสองอะไร สองศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่ง โอ้สอง สองหนึ่ง สองแปดสองเก้านะครับตามนี้นะ รูดนะครับรูดบนล่างนะครับรูดบนล่าง สามกับสี่นะครับประมาณนี้นะ จดเอาทุกตัวนะครับเพื่อไปเลือกดูนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลม เพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอขอบพระคุณมากมาก ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับ ตามนี้เนาะ กี่นาทีแล้วสี่นาทีแล้วมันช้าตรงที่ว่าทำโปรแกรมยังไม่เสร็จโอเคเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ